สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง เคยไหมครับ เวลาที่คุณย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่ แล้วรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับอานนท์ ชายหนุ่มวัย 30 ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเช่าหลังเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่ในซอยแคบๆ ใจกลางสยาม มันเป็นบ้านไม้ผสมคอนกรีตเก่าสองชั้น ซ่อนอยู่ระหว่างตึกสูงและร้านค้าแฟชั่น ค่าเช่าถูกเกินจริง จนเขาไม่คิดมาก แต่ใครจะรู้ว่ามันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คืนแรก อานนท์นอนหลับๆ ตื่นๆ เพราะได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าบ้านเบาๆ ก๊อก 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 เขาคิดว่าอาจเป็นแมวจรจัด หรือคนเมา แต่ก็ไม่มีใคร คืนต่อมาเสียงเดิมกลับมาอีก แต่คราวนี้ไม่ได้หยุดแค่หน้าบ้าน เขาได้ยินเสียงเดินลากเท้า ลากผ่านพื้นไม้เก่าจากหน้าประตู ไปถึงหน้าห้องนอนของเขา ในตอนกลางวัน อานนท์เริ่มสำรวจบ้าน เขาเจอรอยถลอกตรงผนังห้องใต้บันได พอเอาเกรียงแซะออก ก็พบกระดาษเก่าๆ ถูกซ่อนอยู่ข้างใน บนกระดาษมีลายมือหวัดๆ เขียนไว้ ว่า หนีไปก่อนที่มันจะกลับมา มันไม่ใช่คน เขารู้สึกขนลุกวาบทันที แล้วทันใดนั้น กลิ่นคาวเลือดจางๆ ก็ลอยออกมาจากรูผนัง อานนท์เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้าน ในเว็บบอร์ดเก่าแห่งหนึ่ง เขาพบบทความที่พูดถึง ฆาตกรสยามหมายเลข 9 ชายคนหนึ่งที่เคยเช่าบ้านหลังนี้เมื่อ 7 ปีก่อน ข่าวระบุว่า เขาเป็นโรคจิต จับเหยื่อที่หลงทางในย่านสยามตอนกลางคืน ขังไว้ในห้องใต้บันได แล้วแล่เป็นชิ้นๆ โดยเปิดเพลงกลบเสียงกรีดร้อง เหยื่อรายสุดท้ายคือ เด็กสาวนักเรียน ม.ปลาย หายตัวไปหลังเลิกเรียนจากสยามสแควร์วัน คืนหนึ่ง โทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น ทั้งที่เขาไม่เคยต่อสายไว้เลย ปลายสายมีเสียงเด็กผู้หญิงกระซิบ ช่วยด้วย เขากำลังจะกลับมา จากนั้นก็มีเสียงฝีเท้า แล้วเสียงผู้ชายอีกคนกระซิบเข้ามา แกอยู่ของแกดีๆ ก็พอ แล้วสายก็ตัดไป ระหว่างทางที่เขาหนีออกมา เขาเหลือบมองกระจกหลัง แล้วเห็นตัวเองอีกคนหนึ่งนั่งอยู่เบาะหลัง คนนั้นยิ้มเย็นยะเยือก ยื่นป้ายบ้านเลขที่ 9 มาให้ กลับไปสิ นายยังอยู่บ้านฉันไม่ครบสัญญา เรื่องนี้กลายเป็นตำนานของคนเช่าย่านสยาม ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่บ้านเลขที่ 9 อีกเลย แต่ที่แปลกกว่านั้นคือ ในทะเบียนบ้านปรากฏชื่อเจ้าของคนล่าสุดว่า อานนท์ เสียชีวิตแล้วประมาณ 6 ปีที่แล้ว ถ้าคุณได้ฟังเรื่องนี้ อย่าเปิดประตูเด็ดขาด เพราะบางครั้ง เจ้าของบ้านตัวจริงอาจกลับมาเยี่ยม